สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า
สวัสดีครับพี่โจ๊ก
Ducati
Multistrada
Multistrada วีโฟร์
วี โฟร์
แต่ยังไม่เป็น วี โฟร์ เอส นะครับ
อืม
ยังไม่ต้องงงครับทำไมสัปดาห์นี้เห็นเราแค่สองคนนะครับ เพราะว่าบอมกับหมูติดภารกิจด่วนนะครับติด
ครับ
ยาวมาเป็นเดือนแล้วตอนนี้ยังไม่มาที
ครับอีกหน่อยพิธีกรก็จะเหลือแค่สองคนนี้แหละครับโอเค
นะครับ เหลือสองคน นะครับ ก็พอตอนนี้เจหมูเขาจะไปรีวิวรถ เก้าสิบซะเยอะ
อ่า
วัยรุ่น เก้าสิบ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน รถ touring ที่ถือว่ามีความเท่นะครับ มีความ smart แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเป็นตัว
อืม
วี โฟร์ เอส นะครับเขาจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันแรกที่มีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่เอาเอาสั้นๆเลยคือมันเป็นรถคันแรกที่มีระบบอัจฉริยะมากมายมากกว่ารถในระดับเดียวกันในท้องตลาด
อืมฮึครับ
นะครับ อันดับแรกเลยก็คือมี Adaptive Cruise Control เขาจะมีตัวเรดาร์ด้านหน้านะครับ ถ้าเป็น วี โฟร์ เอส นะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง มีโช้คไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัว Blind Spot นะครับ แล้วก็มีเวลาตอนเราจอดติดตรงเนินกำเบรกเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็เวลาเราปล่อยเขาจะเบรกให้
มันจะเบรกให้
เขาจะโฮให้เราอยู่
อืม
นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ วี โฟร์ เอส นะครับ เป็น วี โฟร์ ธรรมดา เพราะฉะนั้นเขาจะตัดพวก option เทพๆออกไปแทบจะหมดนะครับ เป็นก็ไม่หนีจากรถเขาเรียกว่าอะไร touring แบรนด์อื่นทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกในโค้งนู่นนั่นนี่เครื่องยนต์นะครับ
ครับ
แต่ว่าเครื่องยนต์นี้ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ เวลาความร้อนอ่ะบอกตรงเลยติดไฟแดงอ่ะไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าหม้อน้ำเขาออกข้างๆคือคันนี้มันจะเป็นแผงอย่างนี้นะครับหม้อน้ำอยู่ด้านข้างสองสองฝั่ง
อืม
ตรงกลางจะเป็น oil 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 cooler
ครับ
นะครับ ตรงกลางแล้วล่ะทั้งสองฝั่งเลยจะเป็นตัวครีบระบายลมออกทางด้านนี้นะครับ
อืม
ทั้งสองฝั่ง
อืม
นะครับ แล้วก็ตัว wing winglet ตัวเนี้ย มันสามารถช่วยในส่วนของ downforce ได้ในเมื่อความเร็วสูง แต่ถ้าความเร็วไม่สูงเนี่ยเขาจะเหมือนเป่าลมเข้าขาเราพอดีอะเวลาขี่แล้วมันเป็นเหมือนท่อลม
อืม อืมครับ ครับแล้วแล้วความเร็วสูงมีลมออกไหมพี่มีเหมือนกันใช่ไหมโอเค
อ่า มีเหมือนกันเขาช่วยอดเขาช่วยกดให้เรา
อ๋อ
แล้วก็มีอยู่ในสองสองส่วน คันนี้ก็คือเป็น
อ่า
แทบจะ manual นะครับก็คือโช้คอัพเราก็ต้องมาปรับตั้งค่าเองมันก็จะไม่ไม่ค่อย
อืม
สำหรับคนที่ ขับทางปกติอยู่แล้วแล้วก็นานๆทีแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการปรับ
อืม คือจะปรับเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าตัวเองขี่แบบไหนชอบแบบไหน
อืม อ่า ใช่อันนี้ถ้าเราปรับโหมดอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปรับช่วงล่างให้แต่ถ้าเป็นตัวตัว
ครับ
วี โฟร์ เอส เนี่ยถ้าเราปรับโหมด Urban โหมด Road Sport หรือ Enduro เนี่ยเขาก็จะปรับช่วงล่างให้รวมกระทั่งถึงถ้าเราใส่กล่องหลัง มีคนซ้อนเขาจะมีโหมดเลยว่ามีกล่องหลังไม่มีคนซ้อนเออใช่ไหมอ่าเขาจะมีเหมือนแบบทั่วๆไปแต่ว่าอันนี้ไม่มีให้เพราะฉะนั้น
ซ้อนสองคนมีอยู่ อ่า ครับ
คนนั่ง ต้องช่วยปรับ
อ๋อ อ๋อนี่นั่งอยู่นี่ช่วยอย่างนี้เลยเหรอพี่
อืม ไม่ใช่ จริงๆแล้วมันก็คือคนขี่ต้องต้องมีความเขาเรียกอะไรปรับอยู่บ่อยๆปรับจนรู้แล้วว่าถ้าสองคนคุณต้องปรับแค่ไหน
ครับ ต้องต้องมีความรู้ครับว่าเวลาจะปรับเอ่อ
อ่า
rebound พวกเนี้ยเราจะใช้กับน้ำหนักเท่าไหร่หรือเราขี่แบบไหนต้องมีความรู้ในการปรับนะครับถ้าไม่ถ้าไม่รู้ก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อืม ใช่ไหม ดีกว่า
นะว่าเราจะต้องควรจะปรับเท่าไหร่หรือไม่เราลองลองไปเรื่อยๆก็ได้แต่เราต้องรู้ก่อนว่าค่ามาตรฐานของมันเป็นยังไง
เออ
นะครับ
ใช่ไหมเพราะเพราะช่วงล่างถ้าปรับเนี้ยมีผลต่อการขับขี่จริงๆนะ
ใช่
คุณถ้าเกิดคุณมีปี๊บมีคนซ้อนนั่งแต่ว่าช่วงล่างนี่นิ่มมากเลยเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เวลาเลี้ยวเวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีความ
อืม
ละเอียดหรือว่าคนที่มีความ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรปรับแต่งเป็นอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ปรับแต่งไม่เป็นเนี่ยคันนี้ตีว่าล้านหนึ่งคุณเพิ่มอีกหน่อยดีกว่าคุณจะได้อุปกรณ์เทพๆมาเพียบ
อืม อืม
นะครับก็อันนี้จะเป็นแบบสาย touring จ๋าๆเลยนะครับใครที่แบบว่าเฮ้ย คันขนาดนี้เนี่ย บี เอ็ม บี เอ็ม ก็ราคาไม่หนีกันนะ บี เอ็ม
อ่าก็อยู่ระดับล้านต้นเหมือนกัน
พันสองร้อยห้าสิบ อ่าประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะครับโดยรวมแล้วขี่ในเมืองผมว่าขี่สบายนะด้วย
ครับ
handling ดีเขา set balance รถค่อนข้างดี
อืม
ขี่แล้วไม่รู้สึกว่าหนัก นะครับขี่แล้วยกเว้นเวลาตอน คุณยกรถ
ครับ
นะแต่ถ้าขี่ปกติเนี่ย balance เขาดีมันจะทำให้รถดู
ครับครับแต่แต่ผมว่าอย่างคันเนี้ยต้องต้องดูแบบนี้คืออย่างสมมติสายสปอร์ตมา
สบาย อ่า
แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นการเดินทางแต่ใจเรามัน
เออ
มันอยากจะมีความแรงอ่ะคันนี้นี่ถ้าพี่โจ๊กเคยขี่ยี่ห้ออื่นมาแล้วถ้าเทียบกับคันนี้มันเหมือนเป็นสปอร์ตยกสูงไหมพี่
เออ โอ้ เป็น เอส ยู วี ที่วางเครื่อง วี แปด อ่ะ
อ๋อ
มันแบบ ไปได้แบบว่าสปอร์ตเลยช่วงล่างเนี่ย
อืม
ถ้าเป็น ถ้าไม่ได้แบบว่าเลี้ยวจนเช็ดเช็ดพื้นมากนะผมว่าตามได้ตลอดอะ
ครับ
นะ ด้วยช่วงล่างเขา ดีเบรกดีนะครับแต่ว่าด้วยตัวยางมันอาจจะไม่ใช่เป็นยางสปอร์ต
อืม
มากนักนะครับ
ครับ
ใครที่เขาเรียกชอบ ชอบความดิบความแรงเขาก็ให้นะถ้าเกิดคุณไปที่โหมดโหมดในส่วนโหมดสปอร์ตอืมนะครับ
ก็เหมือนบางทีเลือกไม่ได้จะเอาสปอร์ตหรือจะเอาเดินทางมาคันนี้ก็จบเหมือนกัน
จบเหมือนกันเพราะอย่างน้อยเพราะอย่างน้อยเวลา
ได้ทั้งสองอย่าง นะฮะ
คุณขี่มอเตอร์ไซค์ดูคาติ
อืม
มัน <laughs> มันมีมันมีเขาเรียกมีภาษีหน่อย
อ่ามีตำนานของมันอยู่นะดูคาติ
น่ามีตำนานของมันอยู่ก็ต้องขอขอบคุณทางดูคาตินะครับที่เอื้อเฟื้อรถมาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้ามีเวลามากกว่านี้
อืม ครับ
เราจะรีวิวได้เจาะลึกแต่จริงผมอยากจะให้เห็นระบบในส่วนของตัว Adaptive มากกว่าว่าใช้งานเป็นแบบไหนอะไรยังไง
อืม ครับ
นะเดี๋ยวคราวหน้าเราว่ากันอีกทีนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้เราด้วย
อืมปัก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 
นะครับ ปัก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 กดเข้าไปเยอะเลยกดนะครับก็ทั้งแฟนเพจในส่วนของอ่า YouTube แล้วก็ในส่วนของ Facebook นะครับวันนี้เราสองคน ขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับ เป็นไงครับ เรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกัน เอ็กซ์ แอล เซเว่น ทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้รถยนต์อเนกประสงค์แบบครอบครัวขับง่ายสบายๆ Multistrada สำหรับสาย Adventure นะครับ ต้องบอกว่าในกลุ่มนี้ก็เน้นขับง่ายขับสบาย นอกจาก คนที่ชอบในแบบสปอร์ตหรือแบบ naked อย่าง Monster แล้ว Ducati เขาก็มี Multistrada อีกตัวหนึ่งนะครับ ไว้ให้หลายๆคนมาลองกัน อย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายังไม่ได้ลองครับ ต้องดูว่าลักษณะการใช้งานของเราเป็นยังไง การขับขี่ของเราเป็นยังไง แล้วรูปแบบ ของสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ ตรงกับความต้องการของเราหรือไม่นะครับ คิดถึงเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลรักษาราคาขายต่อพิจารณาหลายๆอย่างครับ ลอง product ให้รู้ แล้วคำนวณ ชั่งใจดูถึงเหตุผลต่างๆนานาด้วย จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้ามาติดตามรับชมกันได้ มีเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์แน่นอน สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ